แอปพลิเคชัน Shopee นะครับเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่มีเสียงแจ้งเตือนที่เป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับซึ่งคุณผู้ใช้งานหลายท่านเนี่ยก็ชื่นชอบนะครับแต่บางท่านก็รู้สึกว่ามันเยอะไปนะครับ Shopee Shopee ทั้งวันเลยนะครับเลยอยากเปลี่ยนเสียงแจ้งเตือนของเจ้าแอปพลิเคชัน Shopee นะครับเดี๋ยววันนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนเสียงแจ้งเตือนของเจ้าแอป Shopee กันครับ เอาละครับมาเริ่มทำไปพร้อมๆกับนายตึ๋งหนืดเลยนะครับสำหรับการเปลี่ยนเสียงแจ้งเตือนของเจ้าแอป Shopee นั่นเองนะครับอันดับแรกนะครับเราก็เข้าไปที่ตัวแอป Shopee นั่นเองนะครับเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากที่เราเข้ามาในแอปพลิเคชัน Shopee แล้วนะครับจากนั้นให้คุณผู้ชมสังเกตที่ปุ่มเมนูที่อยู่ด้านล่างครับตรงทางมุมขวาล่างนะครับมันจะมีปุ่มเมนูหัวข้อฉันนะครับให้เราเข้าไปเลยครับ ปึ๊บหลังจากเข้ามาในหัวข้อฉันแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าตั้งค่าบัญชีของเรานั่นเองนะครับจากนั้นให้คุณผู้ชมสังเกตที่ไอคอนฟันเฟืองที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับให้เราเข้าไปเลยครับ ปึ๊บหลังจากเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าบัญชีของเรานั่นเองนะครับจากนั้นให้เราไปต่อกันที่หัวข้อตั้งค่าการแจ้งเตือนครับเข้าไปเลยครับ ปึ๊บหลังจากเข้ามาในหัวข้อตั้งค่าการแจ้งเตือนแล้วนะครับเราก็ไปต่อกันที่การแจ้งเตือนครับเลือกเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากที่เราเข้ามาในการแจ้งเตือนแล้วนะครับเราก็จะเห็นอยู่ในเมนูที่2ครับก็คือเสียงแจ้งเตือนนั่นเองนะครับตรงนี้เราเข้าไปเลือกเปลี่ยนได้เลยครับ ปึ๊บพอเราเข้ามาในเลือกเสียงแจ้งเตือนแล้วนะครับอย่างในตอนนี้เนี่ยแอป Shopee มีให้เราเลือกด้วยกัน5เสียงนะครับเชื่อว่าในอนาคตน่าจะมีเพิ่มเรื่อยๆครับเดี๋ยวนายตึ๋งหนืดจะเลือกให้คุณผู้ชมฟังทีละเสียงนะครับอย่างเสียงแรกที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับก็คือ Shopee Tone นะครับ แบบนี้นะครับเสียงที่2เนี่ยจะตลกที่สุดเลยครับเป็นเสียงแบบ Shopee แบบไก่นะครับ <laughs> แบบนี้เลยฮะ อันนี้สำหรับใครที่เป็นสายขำเนี่ยเลือกเสียงนี้ได้นะครับต่อไป3เสียงสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเสียงแบบเรียบๆซอฟต์ๆหน่อยนะครับ นี่นกหวีดนะครับ ต่อมากระดิ่งนะครับ และเสียงสุดท้ายนะครับทำนองดนตรีนะครับ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมชอบแบบไหนก็เลือกได้เลยนะครับในที่นี้ผมเลือกเป็นกระดิ่งแล้วกันนะครับ หลังจากที่เราเลือกเสร็จแล้วก็กดย้อนกลับออกไปใช้งานได้ปกติเลยครับตั้งค่าเสียงแจ้งเตือนง่ายๆเพียงเท่านี้เลยครับสำหรับแอปพลิเคชัน Shopee นั่นเองนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนเสียงแจ้งเตือนของแอปพลิเคชัน Shopee นั่นเองนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับนายตึ๋งหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบาย